ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เสริมแนวรุกเชลซีเล็งคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ร่วมทัพซัมเมอร์นี้ เชลซีตั้งเป้าคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ปีกตัวเก่งของแอตเลติกบิลเบาเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยที่แข้งตัวรุกในวัย 21 ปีทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของแอตเลติกบิลเบาหลังจากที่ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดยฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ในทุกรายการ ล่าสุดรายงานข่าวจาก The Telegraph ระบุว่านิโก้วิลเลียมส์อยู่ในรายชื่อแข้งนักเตะที่เชลซีสนใจคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และทีมสิงห์บลูส์กำลังพิจารณาในการคว้าตัวปีกรายนี้ ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 43 ล้านปอนด์ นอกจากนี้เชลซียังต้องการคว้าตัวกองหน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีมอีกด้วย โดย2ศูนย์หน้าที่ทีมสิงห์บลูส์ให้ความสนใจ คือวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลี และก็เบนจามินเซสโกกองหน้าของทีมแอร์แบร์ไรซิกนะครับ